สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ นี่นะคะพี่อ้อยมาเริ่มทำ เสื้ออีกตัวนึงนะคะเป็นลายนี้เนาะ เป็นลายนี้นะคะเป็นคอปาดนะคะตอนนี้ พี่อ้อยเริ่มทำตรงช่วงไหล่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้แถวนี้นะคะแล้วก็อีกแถวหนึ่งฝั่งนี้นะคะ พอได้ทั้งหมดนะคะ6แถวนะคะพี่อ้อยก็จะ มาต่อเป็นตรงตัวนะคะมาเริ่มต่อตรงตัวเนาะตรงนี้ก็จะเริ่มจากคอลงไปนะคะ ตรงนี้เริ่มจากคอลงไปเป็นคอปาดนะคะปาด ถึงไหล่เนาะแต่เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วก็จะเก็บขอบนิดๆนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่1นะคะที่ทำเนาะตัวนี้ก็จะเป็น เกสรนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงที่2นะคะซึ่งเป็นกลีบดอกนะคะ นี่นะคะนี่เป็นกลีบดอกเนาะ ตรงนี้คือเป็นช่วงที่3นะคะ แต่อันนี้พี่อ้อยไม่ได้ใช้แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไว้ต่อช่วงดอกอื่นนะคะ ตรงนี้จะต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่อ้อย เก็บหมดไปแล้วเนาะถ้ายังไม่เก็บหมดนะคะก็จะเริ่มได้ตั้งแต่ตรงหัวมุมนะคะมุม ของตัวลายเสื้อเนาะจะเป็นมุมตรงนี้นะคะแล้วก็ไล่ไปเพื่อเอามาต่อเนาะถ้าหากพี่อ้อยจะใช้พี่อ้อยต้องมา เลาะออกนะคะต้องมาดึงออก การดึงออกนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะ จริงๆพี่อ้อยไปตัดแว่นแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เนาะ เลนส์สั่งมาจากญี่ปุ่นนะคะตอนนี้พี่อ้อยตัดแว่นตัวนี้นะคะแพงกว่าตอนที่พี่อ้อยยังไม่ผ่าตาอีกนะคะ ตอนพี่อ้อยยังไม่ผ่าตาเนาะแว่นพี่อ้อยจะอยู่ที่ 20,000 นิดๆนะคะแต่วันนี้ที่พี่อ้อยไปตัดก็คือ 30,000 กว่านะคะเพราะว่าตาเราผ่าแล้วข้างหนึ่งจะเป็นแบบหนึ่งข้างหนึ่งก็ ข้างขวาตอนนี้มีติดเอียงเพราะว่าตอนนั้นที่หมอตรวจเจอมีพังผืดนะคะอยู่ตรงด้านหลังของลูกตานะคะ ก็ทำให้มีปัญหาเนาะก็เลยตอนนี้ตัดแว่นแพงกว่าเก่านะคะแพงกว่าเก่า จาก 20,000 กว่าเป็น 30,000 กว่า เดี๋ยววันไหนแว่นมาแล้วพี่อ้อยจะมาทำรีวิวแว่นให้ดูนะคะว่ามันแพงอะไรตรงไหนนะคะ นี่นะคะถ้าสมมติว่าถ้าพี่อ้อยจะต่อพี่อ้อยจะต้องดึงตรงนี้ออกนะคะ ดึงออกเลยนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ ซึ่งเวลาต่อพี่อ้อยก็จะต่อจากมุมนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวมาทางด้านนี้มาจบที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จเป็นตัวแล้วยังไงพี่อ้อยมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะว่าพี่อ้อยเริ่ม ตอนนี้ก็ถ้าต่อช่วงแขนแล้วช่วงตัวก็จะไวขึ้นแล้วค่ะ พี่อ้อยเพิ่มความเร็วขึ้นตรงไหนรู้ไหมคะ เพราะว่าพี่อ้อย มาเริ่มจากดอกเล็กๆก่อน พี่อ้อยเริ่ม 1 2 3 พี่อ้อยจะเริ่มไว้แบบนี้ เพื่อ ที่จะไวขึ้นนะคะ ถ้าเราจะมาเริ่มจาก 1 2 3 มันจะลำบากนะคะ เพราะว่า มันใช้สีไม่เหมือนกันนะคะ พอสีเทาปุ๊บ พี่อ้อยจะต้องมาต่อสีขาว พอจากสีขาวพี่อ้อยจะต้องมาใส่เป็นสีเทา ซึ่งแต่ละสีเนี่ยเราจะต้องมาเก็บไหมนะคะ ตรงนี้ ไหมสุดท้ายนะคะ ไหมสุดท้ายจากที่ที่พี่อ้อยต่อไว้แล้ว พี่อ้อยยังไม่ได้เก็บนะคะ นอกนั้นพี่อ้อยเก็บหมดแล้วเนาะจะยังไม่ได้เก็บก็ตรงช่วงสุดท้ายที่ต่อเอาไว้นะคะ ซึ่งตรงช่วงนี้เดี๋ยวพอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะมาเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเสื้อที่สวยงามนะคะ ก็ พี่อ้อยทำรีวิวให้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่อง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ